คลังแนะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังคงตกหล่นกว่า 1 ล้านราย เร่งยืนยันตัวตนผ่านทั้งเว็บไซต์ และรับสิทธิ์ภายในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ค่ะ
ษตร
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
นะครับแน่นอนว่าภาคการเกษตรระยะยาวเนี่ยมันก็มีเรื่องของโซนนิ่งเรื่องของการปรับโครงสร้าง
เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม
ต่างๆระยะสั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยค่าครองชีพของพี่น้องเกษตรกรด้วยเช่นเดียวกัน
โดยระบุว่าขณะนี้มีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นะครับหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือในเรื่องของ
แต่ไม่ได้ไปยืนยันตัวตน
ไร่ละพันนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็คงจะต้องไป
ซึ่งยังคงค้างอยู่ในระบบ ไม่ได้รับสวัสดิการกว่า
ดำเนินการนะครับแต่ว่าในส่วนของ
1 ล้านคน จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมดกว่า 14 ล้าน 5แสนคน
ทางกระทรวงการคลังเองก็คงจะต้องไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหา
โดยทางกระทรวงการคลังขอแจ้งให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าว
ทาง
ไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ welfare.mof.go.th
เดินหน้าโครงการโดยที่ไม่เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวนะครับเราอาจจะมีการ
และจากนั้นให้เร่งดำเนินการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทย
ปรับ กรอบรายละเอียดของโครงการ
ภายในวันที่ 26 ธันวาคมนี้เพื่อรับสิทธิสวัสดิการที่เหลือ
บางส่วน นะครับก็คงมาได้คุยกันอีกครั้ง
อย่างไรก็ตาม ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ทั้งนี้พบว่าในจำนวน 1 ล้านคนมีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว 300,000 คน
เพราะว่ากลุ่มเกษตรกรก็ยังคงเป็นกลุ่มที่มีความ
ส่วนที่เหลืออีก 700,000 คนหากประสงค์จะรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เปราะบาง อยู่เสมอ
ท่านจะต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์แล้วไปยืนยันตัวตน
นะครับในขณะที่ถึงแม้ราคาพืชผลการเกษตรจะ
ภายในวันที่ 26 ธันวาคมนี้
ขยับตัวขึ้นมาในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ว่าก็ยังเป็นกลุ่มที่
มิฉะนั้นจะถือเป็นการสละสิทธิ์
ยังมีภาระ